เบรกเกอร์กันดูดชนิด RCBO แบบ สอง pole นะครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่นิยมใช้งานกันมากที่สุดครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะนิยมติดตั้งเป็น main ของตู้ Consumer Unit นะครับ โดยจุดสังเกตว่าเบรกเกอร์ที่ใช้งานอยู่นั้นเป็นเบรกเกอร์ RCBO หรือไม่ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตเลขมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หรือมาตรฐานมก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด ที่จะระบุอยู่บนตัวเบรกเกอร์หรือกล่องผลิตภัณฑ์ครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วกับเบรกเกอร์ RCBO ของแบรนด์ Eaton กันครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินไว้ เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน เราจะมาทำการทดสอบดูครับว่า หากเราไปสัมผัสกับสายลายที่ชำรุดทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์นั้นจะตัดวงจรหรือไม่ครับ จากการทดสอบนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหากเราไปสัมผัสกับสายลายที่ชำรุดทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์ก็จะตัดวงจรนะครับ เนื่องจากมีกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนั้นไหลผ่านร่างกายเราลงสู่พื้นดินครับ แล้วถ้าหากว่าเรานะครับเกิดไปสัมผัสกับสายลายทางด้านไฟเข้าเบรกเกอร์ RCBO ที่ชำรุดอยู่ เบรกเกอร์จะตัดวงจรหรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหากเราเกิดไปสัมผัสกับสายลายที่ชำรุดทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ ดังนั้นการทดลองนี้นะครับจึงสรุปได้ว่าเบรกเกอร์ RCBO นะครับจะตัดวงจรได้ก็ต่อเมื่อเกิดกระแสไฟรั่วจากวงจรที่เบรกเกอร์ควบคุมอยู่เท่านั้นครับ แล้วถ้าก้านโยกของเบรกเกอร์ถูกดันค้างอยู่ในสถานะ on หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเบรกเกอร์กันดูดจะตัดวงจรอยู่หรือไม่ครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องการตัดไฟระหว่างงานซ่อมนะครับ และถ้าหากเราเกิดไปสัมผัสกับสายลายที่ด้านไฟออกของเบรกเกอร์กันดูดโดยไม่ตั้งใจ เบรกเกอร์กันดูดนั้นจะตัดวงจรอยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากลไกภายในของเบรกเกอร์ RCBO แบรนด์ Eaton นั้นก็ยังสามารถตัดวงจรได้เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วแม้การโยกของเบรกเกอร์นั้นจะถูกดันค้างอยู่ในสถานะ on ครับ ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนนะครับแล้วเกิดไปสัมผัสกับสายลายและสาย neutral ที่ชำรุดโดยไม่ตั้งใจ เบรกเกอร์กันดูดจะตัดวงจรอยู่หรือไม่ครับ โดยผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่วางอยู่บนแผ่นไม้เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนครับแล้วมือทั้งสองข้างนะครับเกิดไปสัมผัสกับสายลายและสาย neutral ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์กันดูดเบรกเกอร์จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์กันดูดก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายลายและไหลผ่านร่างกายของเรากลับทางสาย neutral ครับ เคสนี้เบรกเกอร์กันดูดจึงไม่ตัดวงจรเพราะว่าตัวเรานั้นกลายเป็นโหลดไฟฟ้าเหมือนกับหลอดไฟดวงนี้ครับ แล้วถ้าหากเรานะครับยืนอยู่บนพื้นดินเบรกเกอร์กันดูดจะตัดวงจรอยู่หรือไม่ครับ โดยผมจำลองสายไฟในเส้นสีเขียวนี้นะครับแทนดินครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อผมแตะสายไฟเส้นสีเขียวเข้ากับไส้กรอกนะครับเบรกเกอร์ก็จะตัดวงจรครับนั่นก็เพราะว่ากระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับจะไหลผ่านจากร่างกายเราลงสู่พื้นดินทำให้เบรกเกอร์ตรวจจับได้ว่ามีกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าและไหลออกเบรกเกอร์นั้นไม่เท่ากัน เบรกเกอร์ก็เลยตัดวงจรครับ เช่นกันนะครับถ้าเรายืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนแล้วเกิดไปสัมผัสกับสายลายที่ด้านไฟออกของเบรกเกอร์กันดูดที่ชำรุดเพียงเส้นเดียวเบรกเกอร์กันดูดนั้นจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ โดยผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่วางอยู่บนแผ่นไม้เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนหากเราเกิดไปสัมผัสกับสายลายทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์กันดูดที่ชำรุดเบรกเกอร์กันดูดจะตัดวงจรหรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับเพราะว่าไม่ได้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วลงสู่พื้นดินครับ แต่ถ้าหากเรายืนอยู่บนพื้นดินนะครับเบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดวงจรครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนั้นจะไหลผ่านร่างกายเราลงสู่พื้นดินครับ เบรกเกอร์กันดูด RCBO แบบ สอง pole นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้งานเป็น main ของตู้ Consumer Unit เป็นหลักนะครับ แล้วถ้าหากเกิดเหตุในกรณีที่มีการสลับสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์ RCBO แบรนด์ Eaton ตัวนี้ยังจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ โดยผมสลับสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับที่ขั้ว N ของเบรกเกอร์ก็จะกลายเป็นสายเส้นที่มีไฟครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินไว้เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน หากเราเกิดไปสัมผัสกับสายเส้นที่มีไฟ เบรกเกอร์กันดูดตัวนี้จะตัดวงจรอยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์กันดูด RCBO ของ Eaton ตัวนี้นะครับก็ยังตัดวงจรได้อยู่ และเบรกเกอร์ก็ยังไม่พังครับ เบรกเกอร์กันดูด RCBO แบบ สอง pole นะครับก็จะนิยมใช้งานเป็น main ของตู้ Consumer Unit เป็นหลักนะครับ ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้สาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์กันดูดนั้น เกิดหลุดหรือขาด เบรกเกอร์กันดูดแบรนด์ Eaton ตัวนี้ยังจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ โดยผมปลดสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับสายไลน์และสาย neutral ก็จะกลายเป็นสายเส้นที่มีไฟครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินไว้ เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน หากเราไปสัมผัสกับสายเส้นที่มีไฟทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ที่ชำรุดอยู่ เบรกเกอร์กันดูดของ Eaton ตัวนี้ยังจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์กันดูดของ Eaton ตัวนี้ยังคงตัดวงจรได้อยู่แม้ไม่มีสาย neutral ให้เบรกเกอร์ครับ เนื่องจากเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้นะครับถูกออกแบบและผลิตมาโดยใช้หลักการ Voltage Independent เรียกสั้นๆว่า VI ครับ ก็คือเบรกเกอร์ประเภทนี้นะครับยังคงทำงานได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยงให้กับเบรกเกอร์ครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเบรกเกอร์กันดูด RCBO หนึ่ง พี บวก N แบบหางหนูนะครับ ที่จะอาศัยหลักการแบบ Voltage Dependent เรียกสั้นๆว่า VD ซึ่งจะอาศัยไฟเลี้ยงให้เบรกเกอร์ครับหากสาย neutral ของเบรกเกอร์ในเส้นสีดำนี้นะครับเกิดหลุดหรือขาด ฟังก์ชันกันดูดของเบรกเกอร์นั้นก็จะไม่สามารถตัดวงจรได้ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดวงจรได้ดีเมื่อมีสายดินนะครับ ถ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับที่เสียบสายมาจากเต้ารับกาวคู่ ในสภาวะปกตินะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านขั้ว L ของ RCBO และไหลผ่านมายัง busbar ไปยังเบรกเกอร์ลูกย่อย และก็จะไหลออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับผ่านทางสายไลน์ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าครับส่วนกระแสไฟฟ้าที่ไหลกลับนะครับก็จะไหลผ่านทางสาย neutral มายัง neutral bar และไหลเข้ายังเบรกเกอร์ RCBO ในขั้ว N และไหลออกจาก RCBO ในขั้ว N สู่แหล่งจ่ายไฟผ่านทางสาย main neutral ครับ แล้วถ้าหากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะนะครับเกิดชำรุดและเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วก็จะส่งผลทำให้โครงของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นมีไฟครับ โดยกระแสไฟรั่วนะครับก็จะไหลผ่านทางสายกราวกลับไปยัง ground bar และเปลี่ยนทิศทางการไหลนะครับกลับสู่แหล่งจ่ายไฟผ่านทางสาย main neutral ที่มีความต้านทานน้อยกว่าความต้านทานของดินครับ ดังนั้นนะครับกระแสไฟที่ไหลเข้าและไหลออกเบรกเกอร์ RCBO ก็จะมีความแตกต่างกัน เมื่อแตกต่างกันถึงค่าพิกัดในการตัดวงจรนะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรเองโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามและสั่งสินค้าได้จากรายละเอียดตัวแทนจำหน่ายที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.